สุธิยาจิวเฉลิมมิตรหรือที่รู้จักกันดีว่านีนักยิงปืนเป้าบินสาวมือหนึ่งของโลกที่ในปีนี้ฟอร์มของเธอร้อนแรงที่สุดในชีวิตด้วยการคว้าแชมป์ ไอ เอส เอส เอฟ World Cup สอง รายการที่ริโอเดจาเนโรและที่ซานมาริโนรวมถึงยังคว้าได้อีกสองเหรียญทองในประเภทบุคคลและประเภททีมที่อิตาลี และด้วยฟอร์มอันร้อนแรงนี้ทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในความหวังในการคว้าเหรียญทองที่ริโอเกมส์ ก่อนที่จะถึงวันแห่งความสำเร็จนี่ต้องผ่านพบกับอุปสรรคและความผิดหวังมาอย่างมากมายตลอด สิบห้า ปีบนเส้นทาง และความผิดหวังเหล่านี้หล่อหลอมกลายเป็นประสบการณ์ให้เธอซ้อมหนักมากขึ้นก่อนค้นพบสัจธรรมที่แท้จริงว่าสิ่งที่สำคัญคือการมีความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากกว่าที่จะมุ่งเอาแต่ชัยชนะในเกมการแข่งขัน
แต่ก่อนเราไปแข่งเราก็จะเครียดเราก็จะไม่เข้าใจความเป็นกีฬา เพราะว่าเราเราหมกมุ่นอยู่แค่ว่าเราต้องการเอาชนะคนอื่น อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือ เราเริ่มเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับการ ทำในสิ่งที่เรารัก มันไม่ใช่ว่าเราเตาเพื่อจะชนะคนอื่นแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนความเป็นตัวตนทีละนิด มันก็เริ่มเริ่ม enjoy กับกับงานมากขึ้น
แน่นอนว่าความสำเร็จทำให้กลายเป็นความหวังและจากความหวังก็กลายเป็นความกดดันแต่นั่นไม่ใช่กับเธอโดยนีบอกว่าความสำเร็จกับความผิดหวังเหมือนกันตรงที่มันคืออดีต และเป็นสิ่งที่ต้องลืมมันไปให้ได้เพื่อมุ่งมั่นไปกับวันข้างหน้าแล้วความสำเร็จก็จะวนกลับมาหาเราอีกครั้ง
ถามถึงความรู้สึกตอนที่ได้ยินเสียงเพลงชาติไทย สามครั้งแล้วปีนี้รู้สึกยังไงบ้างตอนที่ยืนขึ้นไปยืนบนโพเดียมฮะ
ก็เป็นเกียรตินะคะ เป็นเกียรติกับกับตัวเอง แล้วก็เราไปในนามทีมชาติไทยอยู่แล้ว มันก็เป็นเกียรติที่เราได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไป ยืนอยู่ณจุดนั้นมากกว่า
คิดว่า เพลงชาติไทยจะดังขึ้นอีกครั้งที่ริโอไหมฮะ
ก็ อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยค่ะ ตอบไม่ได้จริงๆ เรื่องความคาดหวังในอนาคตตอบไม่ได้เลย รู้แค่อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันก็ทำตามแผน สิ่งที่ตอบได้ก็คือมีซ้อมเต็มที่ มีทำหน้าที่ของนักกีฬาเต็มที่ละ ก็วันนั้นมันก็อยู่ที่ว่าผลสุดท้ายมันจะเป็นยังไงมากกว่า ตอบไม่ได้ คือความคาดหวังน่าจะมาจากคนรอบข้างมากกว่า ทุกคนพยายามสร้างสมการว่า
ครับ
เราเป็นมือหนึ่งเราต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในกีฬามันไม่มีสมการนั้นแล้วค่ะ หนึ่งบวกหนึ่ง มันไม่มีหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะ มันคือหนึ่งเริ่มใหม่ หนึ่งเริ่มใหม่ หนึ่งเริ่มใหม่ตลอด มันเราได้อะไรมาไม่ได้ส่งผลต่ออนาคตเลย
คำตอบทั้งหมดที่ได้จากเธอมันชัดเจนในตัวอยู่แล้ว และไม่ว่าในโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้นีจะสามารถคว้าเหรียญทองกลับมาได้หรือไม่ นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญไปกว่าการที่เธอได้สวมเสื้อที่มีธงไตรรงค์ลงทำหน้าที่ เพื่อให้คนไทยกว่า หกสิบห้า ล้านคนได้มีความสุข และมีความภาคภูมิใจว่าหญิงไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก รัฐพลแก้วสายถ่ายภาพ ณัฐวุฒิบุญโท NationTV รายงาน